สวัสดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nitta at USA นะคะ วันนี้ลุงกับป้าก็จะไปร้านพาเทลค่ะป้านิดก็เลยมาแวะที่ร้านโฮมดีโปก่อนนะคะ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางไปที่ร้านพาเทลกันค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิดด้วยนะคะ ตามป้านิดไปเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกก็จะครึ้มๆประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบแล้วนะคะ
Yeah, I'm losing it.
อืม See, I just let you drive.
Yep.
Good. You need me, huh?
Yeah, that was a that was a good thing. That one.
Uh-huh.
Most of the time, it's not good.
Really?
<laughs> Yeah.
<laughs> You need me, buddy. Sorry about that. นะเวลาเราเวลานางขับรถนะคะ เออ ตรงนี้แล้วระวังนะ แกบอกว่าเรานะ บอกแกเกินไป เพราะเรารู้รู้ว่าเขานะบางครั้งคือมองไม่เห็นด้วยค่ะเพื่อนๆตาสายตาแกจะมีปัญหานิดนึงเนาะเมื่อกี้นี่เลยลองลองไม่บอกแก แล้วแกจะขับเลยทางแยกค่ะ ตามป้านิดไปเลยค่ะ นี่ค่ะร้านอยู่นี่เลยแขกเต็มเลยค่ะ เราข้ามถนนไปกันนี่นี่ค่ะร้านคนเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อืมโอ้สุดมากค่ะ เยอะมากเลยค่ะวันนี้ คือของที่นี่จะเยอะมากเลยค่ะโอ้นี่ไงเยอะมากๆเลยค่ะอ๋อเป็น open for หน่อย This one the eggplant too, huh? เพื่อนๆคะดูซินี่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆค่ะ สวยๆ
Fifty bucks.
เราเช็คเอาค่ะ คนเยอะมาก ของที่นี่เยอะมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้เคยใช้แชมพูนะ ของที่นี่ดีมากๆเลย และแชมพูตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ กำลังแคร์อ่ะไม่ใช่อะไรนะ แก้ผมร่วง
Oh.
นี่ค่ะเพื่อนๆลอสที่นี่นะ จะเป็นเป็นร้านขายเสื้อผ้าที่มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศแถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาใส่เป็นกล่องให้นะ สองกล่องเต็มเลย
Look out, look out.
วันนี้คนเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ จนปนิดต้องรีบช็อปรีบออกมา เพราะว่าไม่อยากอยู่ที่นั่นนานเนาะ ก็ด้วยโควิดสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละค่ะ
เอาละค่ะ พวกเราก็ช็อปเสร็จแล้วนะคะช็อปแบบรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ คือเหมือนกับวิ่งผ่านน้ำอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอาบน้ำนะคะ คือเราพยายามที่จะกระชับเวลาไม่อยากไม่อยากอยู่ข้างในเยอะนานนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจริง ๆ คนเยอะคนเยอะกว่ากว่าปกติอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ปนิดมาช่วงหัวค่ำด้วยนะคะ ผู้คนก็เลยออกมาจับจ่ายซื้อของไปทำกับข้าว
ชมวิวตอนเย็น
ยามเย็นของออร์แลนโดค่ะ ฝั่งทางนู้นเป็นทิศตะวันตกใช่ไหมอ่า ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทักทาย มาส่งกำลังใจมาเติมกำลังใจ คลิปนี้ป้านิดต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและก็ปลอดโรคปลอดภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เราผ่านย่านชุมชนค่ะ ตอนนี้นะจะคลึกครื้นมากๆเลยบริเวณนี้นะคะ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านร้านอาหาร แล้วก็มันใกล้อ่าแถวนี้จะเป็นโซนของอ่านักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวจะมา มาพักแถวนี้นะคะ